ลูกมาหลานมาลงชื่อให้ครบทุกคน รวมไปถึงไม่ได้มาด้วยกัน นะก็อยากเขาก็อยากจะมาแต่ว่าบางทีเรา
บรรยากาศวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายนนะครับ
ให้เขาเฝ้าบ้านอะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับนะ
เวลาประมาณ
บริจาค
9:30 นะครับ ตอนนี้ก็ประชาชนก็หลั่งไหล
ค่า อาหารให้ช้างด้วยนะครับ แล้วก็บริจาค
มาชมบารมีพ่อพลายกันอย่างล้นหลามนะครับ
ค่าร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการเช่าโดมแห่งนี้นะครับ เดือนหนึ่ง
ข้างหน้าก็จะมีร้านค้า
80,000 บาทนะครับ
ประชาชนก็จะมีรายได้นะครับ
ฝากกระเป๋ามาหรือเปล่าครับสองคนนะ อย่าลืมนำกระเป๋ากลับไปด้วยนะครับกระเป๋ากวาดนะครับ นี่ไปถึงรถแล้วล่ะรถจะออกแล้วนึกขึ้นมาได้เอ๊ะทำไมมันหลวมเหลงอ้าวลืมกระเป๋า นะก็
บรรยากาศประชาชนนะครับที่มา รับชม บารมีพ่อพลายเอกชัยนะครับ หลั่งไหลยังมาไม่ขาดสายเลยนะครับ อย่างวันนี้ตอนนี้ขณะนี้เวลา เป็นเวลาประมาณ 11 นาฬิกาก็น่าจะร่วม 1,000 คนแล้วครับ
ว้าไม่ได้เหรอถูกแล้วโอ้โห ถูกให้ถูกแล้วเออวันทอด เราตามไปก่อนว่า รอหนีนะ มันไม่ออกเสียงเลย ท้ายที่จะท้ายเลยบอก อืม อืม
เป็นอีกนะ เช้านี้ไม่ร้องเลยผมเอาตื่นมาผมเอานะแต่อยู่ๆล้มเหมือนนอนใหม่แล้วก็ลุกขึ้นมาอีก ไม่รู้เรียกไอ้หลงไอ้หลงหลง
เล่นดินเล่นดินตอนเช้า
พอพายเป็นอะไร
เล่นกองทรายแก
เรียกไอ้หลง
ไปเล่นซ้าย
เราก็ไม่รู้มันไม่เคยเห็นไงว่าตอนเช้า
ลุกปุ๊บปั๊บเล่นเลยเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวลุกลืม
ได้ยินเสียงเหาะร้อง
เออไม่นอน
ออกมา
ไม่ร้องว่าเช้าไม่มีร้องเลย
ครับ ทีแรกนั่งท่านี้ก่อน
แล้วก็นอน
แล้วก็นอนลงผมยืนดูอยู่
นะ
ตรงขอบหน้าต่าง โอ้อารมณ์ดีจะเศร้าใช่ไหม
ก็ต่างครับ
กลัวว่าหมาจะมากวนแกอีก
ไม่มีเช้าไม่มีมีตัวแดงนอนอยู่กับผมตัวเดียว
ครับ ครับ
หรือว่าตัวนั้นไม่มาก็ไม่รู้แกเลยไม่นู่นนี่เนาะ
ครับ
ครับ รอเลย
เมื่อเช้ามีน้ำตาไหลข้างนู้น
ตอนไหนที่ทั้งวันเลยใจ
เหรอ
ได้ละน้ำยาล้างตาล้างตาให้เลยเหรอ
ทรายทราย ทรายเข้าตาไง
เอาน้ำเกลือครับ น้ำเกลือล้างอ่ะ
เกลือนี่หมดแล้ว
มันจะ ฮะ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในห้องเก็บของ น้ำยาล้างตาทั้งน้ำยาล้างตาทั้งน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือก่อนแล้วเราก็เอาน้ำยาล้างตา
เออ เม็ด
ออฟซ่ามีออฟซ่าอยู่
แถวต้าแน่นอนครับ
ใช่ไม่แต่ว่าต้องล้างด้วยน้ำเกลือก่อนครับฆ่าเชื้อก่อน
ผมก็ใช้
พ่อครับ หล่อจังเลย
วันนี้หล่อเมื่อวานส่งตาหวานให้เขาทั้งวันเลย
รอไหม
<laughs> ขาวจั๊วะ
ปึ๊บ มืด กินเมื่อไหร่จะพอเนี่ยถุงนี้พอป่ะเนี่ย
ขาวจั๊วะ
กลยุทธ์ในการป้อน
หายไปได้นานขนาดไหน
สปาเช้าเช้า
นะ
ขนขาวทั้งตัวหมดแล้วตอนนี้
ตอนนี้เริ่มขาวเยอะแล้วนะ
หาจุดที่ หาเส้นขนดำยากแล้วตอนนี้ เล็บฝ่าเท้าสีขาว ขนหางก็ที่โดนตัดไปก็ เริ่มงอกขึ้นมาเยอะแล้ว เนี่ยขนขาวทั้งนั้นเลย สีขาว
มา เยอะเยอะ
ใช้ดูผมขนละ2เส้น นะครับ2เส้น2เส้น2เส้น รูขุมขนละ2เส้น รูขุมขนละ2เส้น2เส้น2เส้น มี3เส้นอยู่ตรงศีรษะท่าน อยู่ตรงที่หัวจะมีอยู่3เส้น แล้วก็ตรงท้อง ก็มี4เส้นก็มี คนหางใหญ่มากๆ
ครับ เดี๋ยวเพิ่งไปบอกเดี๋ยวรู้ตัวเดี๋ยวเพิ่งบอกว่าหมดเดี๋ยวรู้ตัวน้อยกันนะพ่อเอ้ยพ่อลูกเด้อ
เดี๋ยวก่อน
ตาหวานตาหวานหน่อยตาหวาน ตาเหมือนเพชรเลย ตาขาวใสกิ๊บ
ผมมีเงี้ย
เนี่ย
ครับโอ้ยคนขาวพี่ยักษ์
เดี๋ยวพักก่อนจะหมดถุงแล้ว
เนี่ย เส้นเนี้ยพี่ผู้กอง ยาวเฟ้ยเลย ผมดีแล้วเนี่ย
เอาเลยจะยาวโพด